เบิ่งก้อนเมฆพี่น้อง ดูงามงาม สบายดีเด้อ เปิดภาพบรรยากาศมากะเขียวงามเลย เบิ่งท้องฟ้ากะสีสันงาม มื้อนี้ขี้เมฆหลายอยู่จ้ะ แก่นฟ้า น้องเนยก็ลงไปเลี้ยงงัวนำย่า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว
กำลังซอยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง โอ้ย ขี้โผล่
เพราะว่ามื้อนี้มันแดด ตอนเช้าๆ นะมันครึ้ม พอสวยมาแล้วก็แดดออกมา เฮ็ดไว้ให้บักห้ำพี่น้องเอ้ย บ่าวดาวก็
หำใหญ่
บ่าวดาวก็ซื้อเนื้อมาจากตลาด
ซื้อมาแต่วานพี่น้องเอ้ย
แม่น พอดีไปเอาหมากไม้แล้วก็ซื้อเนื้อมาเลย เท่าไรนี่เบิดนี่นะ
130,000
เป็นเงินบาทเท่าไร
เงินบาทก็ 100 ต่อ 60 ปลาย 100 ปลาย 180-90 บาท 100 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย
เนื้อ 100 กว่าบาท บ่แม่น 200 พุ้นตินี่
200 คันไหล 65 65 ก็ 200 เต็ม
130,000 เขาก็บ่ลดเลยบ่ ได้เนื้องามอยู่ นี่งามตอนนี้ ตอนใหญ่ๆ โลหนึ่งพอดี 1 กิโลพี่น้อง หมูนั่นโลเท่าไหร่ก็
โล 120 นี่ติ จักพัน ประมาณ 70 พัน
140 โล 130 40 บ่จัก เนื้อหมู
หมูโลละ 120 อยู่บ้านหนองแตะ คนอื่นบ่ฮู้ดอก หากแต่อยู่นี่โล 120
ถืกกว่าอยู่เด้
ถืก
เฮาก็ตำมันกระเทียมกับหัวสิงไคไว้หมัก ส่วนพระเอกน้อยก็นอนเนาะ หลับแต่ว่าหน้าเคร่งเครียด มีแต่อยากให้แม่พาไปเลาะ พาไปเลาะ แล้วก็ยังฮ้ายอยู่ อารมณ์บ่ดีปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ยผู้ <laughs> บ่ยิ้มบ่หัว หน้าบูดหน้าบึ้ง อย่าเพิ่นตื่นนอนมาค่ะสิอารมณ์ดี มื้อนี้ก็สิปอกหน่อไม้ไว้แกงตอนเที่ยง หน่อไม้ที่บ่าวดาวกับน้องเนยไปหา พอดีแกงหนึ่ง อันนี้จงไว้ขัวกินพี่น้องเอ้ย
ใส่รสดี รสดีก็จะเหนียว
ใส่รสดีลงไป ไปตลาดปากซองเทื่อหน้าจั่งสิซื้อกระปุกมาไว้ใส่รสดี แต่ตอนทุ่งนี้มันบ่ทันแล้ว อากาศเข้าแล้วมัน
เรียบร้อย
ใส่รสดีผงนัวลงไปหน่อยหนึ่ง พอ เกลือลงไป ขอใส่ตอนตำแหน่
พอ
รสดีใส่ลงไปอีก จากนั้นก็ยำให้มันเข้ากันเนาะ
ให้เข้ากันพี่น้องเอ้ย คันเฮ็ดให้มันนัวเลิกก็ต้องปะไว้หมักไว้เฮิงเติบ มันสินัวกว่ากัน
แม่น แดดส่ำนี้พอดีเอาไปตากตอนแรกก็ฮื้อได้พี่น้องเก็บได้ เราก็จะไปปอกหน่อไม้ก่อนนะ สบายดีพี่น้อง จุดก่อนเพิ่นไปเอาแล้วได้แต่อันนี้ใหญ่มากชุดนี้บอกว่าเอาน้อยก็เอามาโลดว่ะ ไปไกลอยู่มื้อนี้นะ
บ่ ไปใกล้ๆ
พอได้แกงอยู่ หากหน่อไม้ในกอเฮาก็หลายอยู่เด้พี่น้อง หน่อไม้ลาย ยามนี้ใครแต่บ่อึดปานใดแนวกินก็ได้พอได้ กินหน่อไม้ หน่อไม้เห็ด นั่น งามนาโอ้ย ไปแหน่ ไปยามแลงแล้วก็ ไปแต่ว่าปลูกผักปลูกหญ้า บ่ได้ปลูกดอกหญ้า ปลูกผักพอได้กิน ปลูกผักหยังก็สิงาม ช่วงมาดำนาแล้ว
ดำนาแล้ว
เกี่ยวข้าวแล้ว
เอาไปจัดตลกไป แล้วเขาว่าไป
เกี่ยวข้าวแล้ว อากาศก็สิดีแน่ช่วง ก็มาหาหน่อไม้บ่ ผู้ใดเนาะ ผู้ตามหลังนี่เนาะ
ทีนี้แล้วมายืมมาแจมจ้ะ
ข้อยลืมเลย เปลือกมันก็ว่าให้งัวเนาะ ปีนี้ไปกินแกงเห็ดปวก บ่ได้หลายเทื่อสักที โอ้ เห็ดปวกก็บ่ค่อยออก หมากปีนตังน้องเนยบ่เอามาให้
บ่แหละ ข้อยแล้วเอาในทางลง ในหัวโพนต้นย่อนี่นะ
ผาดเนาะ บ่หวาน
มันเป็นบางต้น บางต้นก็หวาน
เจน่า อันตัวเฮาซื้อนำพ่อใหญ่อ๋อยนะ
บ่เด้อ หน้าอันนี้นะ ทางคันแดนลงคันใหญ่ๆ นี่ ในต้น ต้นย่อมันหัก ไฮ่สุดท้าย นั่นแหละเด้อ
<laughs> ซอยนะแม่
บ่ได้ซอยนะยังสิไปหอยสินะ บอกให้มันแล้ว
มาเลยแม่มาซอย
บอกให้กินในหน้าเจ็บมือ
เออ
บอกใหม่ก็ได้
หึ
เอาสิ
เจ็บไปจากแท่งใหญ่จะกระเจาะซีนนะก็
โอ้ยมันสิยากพี่ท่านง่าย
เอาไม้อันไม้เสียบลูกชิ้น บ่อยากตากใส่กระถุงพัดลมมันเข้าสนิม มาเป็นตองเป็นตองไว้ เบิ่งคือมันลายได้แบบพอมันไปตากแห้งแล้วมันแห้งไปก็น้อยเดียวได้สีนเลยเนาะ แต่ว่าก็ใครก็ซื้ออัน
10,000 4ตอนนะ
เขาอายุมันได้สี่ตอนเดี๋ยวนี้บ่อยากมีแล้ว10,000นะเหี่ยวเอ้ย
ไม่ได้สิ้นหลับหม้อ
เออ งัวบ่มีแล้วงัว15 20แล้ว มื้อน่ะขอไปถามเบิ่งเออ
เทงัวราคาจะขีดนึง
แม่
จนบ่มีอย่าบ่มีใครซื้อนะงัวของ
เนาะ
เบิดละบ่มีใครซื้อนะ
แต่พอเป็นสีมาแบบแพงเนาะ
คอยว่าบ่ได้ดอกสิ้นช่องห่อขาวนะมิดใช้หมออยู่ไปก็ได้
อืม
แต่มันห่อบ่ชัดมาตรฐานเนี่ย
เออแต่ละบ้านเขาต้องออกเงินซื้อซอยกันไหม
งวดหน้าว่าสิออกเงินกับเขาตะไคร้อยู่
อืม
ซื้อบ้านมาลบโลด
ทีมงานเดียวกันโลดบ่
เออ ละพันบุละพันแล้วก็จบเลย ก็มาคั่วปั้นกันแล้วก็แหละ
บ่ได้ผ่านต้องผ่านไผอีกบ่
บ่
พอวินนี่พันสมมุติว่าเนาะ บ้านสีเขียวพัน เฮาพัน นะ
จำ4-5 พันนี่ก็พอ โตโต4-5 พัน
อืม
หวดนี่มันบ่ทันดอกคันสะ
หาหัวบ่ได้
เอาบ่ได้
มื้ออื่นขึ้นเฮือนไก่น้อยเอ้ย
หมาเห่า
หาหัวบ่จ๊ะ
เอาว่าบ่เลย เอาคน
เอาหน่อช้าบ่ เมื่อวานเธอย่างมาเด้
ฮะ
เมื่อวานนี้เธอย่างมาได้น่ะช้า
ย่างมาทางใด
เขามาส่งฮอดไสแล้ว ทางเขา
เธอว่าอยู่บ้านบ่มีเวียกเฮ็ด เธอว่าจักสิอยู่จั่งหยัง
แม่น เฮ็ดหยัง มีแต่นอนกินข้าวกันเท่าใดคนบุ
แล้วมันอยากได้
นอนกินข้าวกองกันอยู่ บ่เท่าเฮาดอกว่า หมอก็บ่อยากอยู่แล้ว หมอก็ว่า บ่อยู่นำเขาเลยวะ บ่ บัดเข้าเบิด จุมเพิ่นสิพากันเฮ็ดอะไรเนาะ เอาไปเนาะ ไปเบิ่งหมาซะก่อน หมาเห่า
หมาเด็กน้อย
หมาเด็กน้อยบ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน